สวัสดีครับพบกับช่องหนึ่งหกสี่มีเรื่องเล่าแล้วครับสวัสดี พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกๆท่านครับผม สืบเนื่องมาจากเมื่อ ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีการ สั่งปิดโรงงานแบบสายฟ้าแลบครับที่จังหวัดอุดร สองโรงงานครับ ในข้อหา รับซื้ออ้อยเผา เกินกว่าที่กำหนดครับก็เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเป็นอ้อยเผาครับ เลยโดนสั่งปิดไปครับ จากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาครับทำให้มีคำสั่ง ให้โรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยครับซึ่งมีห้าสิบแปดโรงงานครับทั่วประเทศไทย มีมาตรการเข้มข้นในการ จำกัด การรับซื้ออ้อยเผาครับผม หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ การเผาอ้อย บวกกับปัญหา ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การเกิดมลภาวะมลพิษต่างๆครับ ทำให้เกิดความเดือดร้อนครับ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ โรงงานน้ำตาลครับปิดหีบหยุดยาวช่วงปีใหม่ทำให้ ทำให้อ้อยเข้าโรงงานรอเข้าโรงงานเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับต้องรอครับทำให้เกิดการประท้วง วุ่นวายพอสมควรครับ หลังจากนั้นก็กระแสข่าวเรื่องฝุ่น พี เอ็ม ครับเรื่อง หิมะดำเอ่ยมลภาวะเอ่ย ทำให้ โหมกระแสครับ โดยมีคำสั่งครับจากเบื้องบนครับจากฝ่ายรัฐบาลให้มีการ สั่งมาระดับผู้ว่าครับ สั่งนายอำเภอสั่งผู้ใหญ่บ้านครับ ให้มีมาตรการเข้มข้นครับ ในเรื่องการเผาอ้อยรวมทั้งเผาสวนเผาอะไรต่างๆนานาครับ ว่าบังคับเลยเป็นการบังคับครับ ให้แจ้ง ให้เจอให้จับครับ ทำให้เกิดความสำหรับผมรู้สึกว่ามันเกิดความอึดอัดครับกับชาว ชาวสวนชาวไร่อย่างพวกเราครับ คือเราเข้าใจครับผมว่าการเผามันทำลายอากาศครับแต่ว่าบางทีมันก็ เป็นความจำเป็นครับแล้วก็เข้าใจครับคนที่ได้รับผลกระทบครับ แต่ว่ามาตรการก็ค่อนข้างจะรุนแรงครับ ยิ่งทุกวันนี้ครับ ว่าจะเป็นผู้ว่า เป็นนายอำเภอ ลงมาสุดถึงผู้ใหญ่บ้านถ้าไม่เจอไม่แจ้งไม่จับก็ จะมีบทลงโทษครับ ทำให้เกิดความอึดอัดไปทั่วครับผมว่าจะเอายังไงครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้เราคุยกันคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะมาคุยกันเรื่อยๆครับในเรื่อง การเผาอ้อยและเรื่องมาตรการต่างๆบทลงโทษต่างๆครับของการเผาอ้อยครับ สำหรับคลิปนี้เราเกริ่นๆกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกัน คลิปใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ